เดอะชองยกย่องพัฒนาการของเจมเบเล่นะ หงส์ระส่ำวอร์ดแจ้งลาผอ.กีฬาหลังจบซีซั่นนี้ เอช จี เชื่อ เอฟ เอส จี ประกาศขาย Liverpool ไม่เตือนทัพเดือนมกราคมอย่างแน่นอน ตัดเกรดนักเตะทีมชาติอังกฤษเกมฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง นัดยันเสมออเมริกานัดเมื่อคืนที่ผ่านมา
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยอุสมานเดมเบเล่ปีกวัย ยี่สิบห้า ปีจากทางบาร์เซโลนาแสดงความให้เห็นถึงพัฒนาการทั้งร่างกายและก็ฝีเท้าจนได้รับคำชื่นชมจากทางเทรนเนอร์ทีมตราไก่ ซึ่งทางดิดิเย่เดชองเทรนเนอร์ทีมชาติฝรั่งเศสกล่าวยกย่องอุสมานเดมเบเล่หลังแนวรุกวัยชาติปีรายนี้แสดงให้เห็นถึงพัฒนาการขึ้นมาเป็นนักเตะที่ดีขึ้นกว่าเดิมและกลายเป็นตัวขับเคลื่อนเกมสำคัญของทีมตราไก่ตามการรายงานจากทางมาก้าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาโดยเดมเบเล่ลงเล่นตัวจริงในเกมประเดิมทัวร์นาเมนต์ที่ฝรั่งเศสยิงสลุดออสเตรเลียไป สี่ต่อหนึ่ง ซึ่งปีกวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้ใช้ความเร็วและความสามารถของเขาป่วนแนวป้องกันของคู่แข่งและมักจะหาโอกาสป้อนบอลให้กับทางโอริเยชิรูบ่อยครั้งก่อนจะแอสซิสต์ให้กับทางคิเลียนเอ็มบัปเป้ทำไปได้ สามต่อหนึ่ง ในครั้งนี้ โดยการหวนคืนทีมชาติฝรั่งเศสมาจากการพลิกฟื้นอาชีพค้าแข้งของเดมเบเล่ที่เคยประสบปัญหาบาดเจ็บมาตลอดในช่วง สาม ปีแรกกับบาร์เซโลนาก่อนปีกชาวเมืองน้ำหอมรายนี้จะปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตของตนเองจนกลับมามีร่างกายสมบูรณ์แบบและก็ได้ดีอีกครั้งกับทีมอาซูการาน่าจนกระทั่งกลายเป็นส่วนหนึ่งของทีมตราไก่ชุดทำศึกเวิลด์คัพ สองพันยี่สิบสอง เขาได้รับบาดเจ็บหลายครั้งในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาแต่ตอนนี้เขาเป็นนักเตะคนสำคัญความต้องการในแต่ละวันที่บาร์เซโลนา ทำให้เขาดีขึ้นเช่นเดียวกันเราเห็นว่าเขาเป็นนักเตะที่ดีขึ้นเป็นผู้ใหญ่ที่มากขึ้นและพัฒนามากขึ้นกว่าเดิมโดยชองคนนี้ก็ได้กล่าวชมปีกไว้ชาปีรายนี้ จูเลียน วอร์ดผู้อำนวยการการกีฬา Liverpool ได้แจ้งกับสโมสรให้ทราบแล้วนะว่าเขานั้นจะก้าวลงจากตำแหน่งหลังจบในฤดูกาลนี้โดยนี่ถือเป็นเรื่องที่กระทันหันและคาดไม่ถึงสำหรับทางหงส์แดง Liverpool เนื่องจากผู้บริหารในวัย สี่สิบเอ็ด ปีเพิ่งจะเข้ามารับตำแหน่งต่อจากทางไมเคิลเอ็ดเวิร์ดเมื่อช่วงซัมเมอร์นี้เองโดยเป็นที่เข้าใจกันแล้วนะว่าตัดสินใจเกิดขึ้นด้วยเหตุผลล้วนๆและสโมสรก็จำเป็นต้องยอมรับระยะเวลาการแจ้งของเขาอย่างไม่เต็มใจโดย Liverpool ยืนยันว่านี่ไม่ใช่การพัฒนาที่จะส่งผลกระทบต่อแผนการที่พวกเขามีสำหรับตลาดซื้อขายในอีกสองรอบที่กำลังจะมาถึงในครั้งนี้โดยแต่ข่าวนี้ก็มีความสำคัญเนื่องจากมันเกิดขึ้นในช่วงกลางของอาความที่ไม่แน่นอนสำหรับอนาคตของ Liverpool โดยเมื่อเดือนที่แล้ว เอฟ เอส จี นะฮะเจ้าของสโมสรได้ประกาศขายทีมและก็ไมค์กอร์ดอนประธานที่ดูแลธุรกิจของทีมก็กำลังถอยห่างจากบทบาทสำคัญของเขา ซึ่งวอร์ดทำงานมาหลายตำแหน่งในฝ่ายเทคนิคของ Liverpool ตั้งแต่ที่เขาร่วมทีมในช่วงปี สองพันสิบเอ็ด โดยก่อนหน้านี้เคยทำงานกับสมาคมฟุตบอลโปรตุเกส เขาสืบทอดตำแหน่งจากทางเอ็ดเวิร์ด ซึ่งทั้งสองทำงานร่วมกันมาตลอด สิบสอง เดือน ก่อนหน้านี้ ซึ่งวอร์ดนั้นเริ่มต้นงานในฐานะผู้อำนวยการการกีฬา โดยผลงานชิ้นโบแดง เมื่อมีส่วนสำคัญในการคว้าตัวดาวินดูเยส มาจากทางเบฟิก้า และก็ขยายสัญญาฉบับใหม่กับ Mohamed Salah นอกจากนี้ช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาก็มีการต่อสัญญาใหม่มากมาย ทั้งจิโก้โชตา โจโกเมส และก็เคอร์ติสโจน ขณะที่การคว้าตัวฟาบิโอคาร์มาโชจากฟูแล่มก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ Liverpool เชื่อว่าจะได้รับกำไรมากมายในครั้งนี้ เอมิล เฮสกี อดีตกองหน้าชุดทริปเปิลแชมป์ สองพันหนึ่ง ของ Liverpool ทีมดังในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเชื่อว่าการที่ทางกลุ่ม เอฟ เอส จี ประกาศพร้อมขายสโมสรนั้นจะไม่กระทบต่อการเสริมทัพให้กับทางชิคเก้นคอฟในช่วงเดือนมกราคมที่จะมาถึงตามการรายงานจากทาง Liverpool เอโค โดยทางวอร์เนอร์นะฮะหนึ่งในผู้ถือหุ้นใหญ่ของแฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปออกมายืนยันเมื่อต้นสัปดาห์นะว่าพวกเขามีความต้องการที่จะขายสโมสรให้กับผู้ที่สนใจแต่ไม่ได้จำกัดเงื่อนไขเรื่องกรอบเวลาซึ่งหลายฝ่ายก็มีความกังวลนะว่านี่จะส่งผลต่อการลงทุนในตลาดซื้อขายรอบใหม่ที่กำลังจะมาถึงในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้หรือไม่อย่างไรก็ตามเฮสกีก็เชื่อได้ว่าเจ้าของทีม Liverpool จะไม่ทำเช่นนั้นและมั่นใจว่าพวกเขาจะยังคงหาทางเสริมทัพตามแผนต่อไปโดยให้เหตุผลนะว่ามันทำเอาผมประหลาดใจใช่เลยนะแต่เราไม่ควรจะรู้สึกประหลาดใจกับเรื่องพวกนี้มันไม่ควรจะเป็นการทำลายความมั่นคงของสโมสรพวกเขาเป็นสโมสรใหญ่ระดับโลกเลยนะซึ่งในแง่การลงทุนการซื้อนักเตะอย่างทางจูดเบลลิงแฮมมีแต่จะทำให้มูลค่าของสโมสรเพิ่มมากขึ้นดังนั้นผมจึงมองไม่เห็นนะว่าพวกเขาจะหยุดการเสริมทัพเพียงเพราะว่ากำลังอยู่ในช่วงประกาศขายสโมสรในครั้งนี้ มันจะทำให้มีข้อเสนอมากมายในการต้องซื้อ Liverpool เพียงแต่ว่าต้องรอดูนะว่าจะได้ผู้ที่ซื้อเหมาะสมหรือไม่แค่นั้นเฮสกีคนนี้ก็ได้กล่าวระบุปิดท้าย โดยการรายงานฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง รอบแบ่งกลุ่มวันแข่งขันในค่ำคืนวันเมื่อวานที่ผ่านมานะครับผลการแข่งขันก็คืออังกฤษนั้นเสมอกับทางอเมริกาไปศูนย์ต่อศูนย์ที่สนามอัลเบสเตเดียมเดี๋ยวกันนี้เรามาดูคะแนนตัดเกรดกันดีกว่าว่าแต่ละคนนั้นจะได้คะแนนกันเท่าไหร่กันบ้างเริ่มจากคนที่หนึ่งนะฮะจอร์แดนพิกฟอร์ดไม่มีโอกาสต้องเซฟยากๆหลายครั้งเลยนะเพราะส่วนใหญ่แล้วสหรัฐอเมริกาจะยิงไม่ตรงกรอบแต่ก็มีหวาดเสียวจากการยิงชนคานในครึ่งแรกงานนี้ได้ไปหกคะแนน แฮร์รี่แม็กไกวร์ผลงานโดดเด่นในเกมรับมีจังหวะเข้าสกัดสวยๆช่วยทีมไว้ได้หลายครั้งและวันนี้ถือว่าค่อนข้างจะนิ่งไม่มีข้อผิดพลาดนะได้ไปเจ็ดคะแนน จอห์นสโตนจับคู่กับทางแม็กไกวร์ได้ค่อนข้างจะเข้าขากันมีจังหวะปะทะกันสวยๆหลายครั้งในครึ่งแรกจังหวะเก็บตกลูกกลางอากาศและก็ดวลตัวต่อตัวถือว่าทำได้ดีงานนี้ได้ไปเจ็ดคะแนน คีนันทิปเปียยังคงไม่ใช่เกมที่ดีของเขากับทีมสักเท่าไหร่นักทางเกมรุกที่แทบจะไม่มีจังหวะบังบอลสวยๆให้เห็นเลยแถมเกมรับยังโดนทั้งโรบินสันและก็โปลิซิสเล่นงานอย่างหนักได้ไปหกคะแนน ลุคชอ เกมรุกทางกราบซ้ายพอมีจังหวะได้สอดขึ้นไปทำเกมอยู่บ้าง แต่ในเกมรับดูจะมีปัญหาพอสมควรในการรับมือกับเกมริมเส้นของทั้ง วี อาร์ และก็เดสได้ไป หก คะแนน ต่อมาก็จะเป็นดีแคนไบรท์คอยไล่บอลตัดเกมกลางสนาม แต่วันนี้บทบาทไม่ค่อยโดดเด่นมากมายสักเท่าไหร่นัก ได้ไป หก คะแนนชูดเบลลิงแฮม เช่นเดียวกับไบรท์ที่วันนี้ดูจะคุมแดนกลางไม่ค่อยดีเหมือนในนัดแรกนะฮะ ส่วนใหญ่บทบาทจะหนักไปที่ทางเกมรับที่ค่อนข้างจะไล่บอลบริเวณกลางสนามซะมากกว่า ได้ไป หก คะแนน เมสันเมาส์ยังคงสร้างสรรค์เกมได้ไม่มากมายนัก แต่วันนี้มีลุ้นจบที่ใกล้เคียงกับในช่วงท้ายครึ่งแรก แต่ยังไปติดเซฟของเชนเนอร์ได้ไป หก คะแนน ราฮีมสเตอร์ลิงแทบจะไม่มีโอกาสได้ไปกับบอลเลยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วทำได้เพียงแค่คอยต่อบอลเชื่อมเกมในแดนบอลเท่านั้น ได้ไป หก คะแนน บูกาโยซาก้าดูจะเป็นคนที่ได้บอลกับบอลกับเท้ามากที่สุดในแดนหน้า พอหาโอกาสจบได้บ้าง แต่ก็ยังคงทำได้ไม่ดีพอในค่ำคืนวันนี้ ได้ไป หก คะแนน แฮร์รี่แม็กไกวร์พลาดโอกาสทองจากจังหวะที่ได้จบหนึ่งๆแล้ว อย่างน้อย สอง ครั้งในกรอบเขตโทษ แต่วันนี้มีจังหวะลงมาช่วยไล่บอลในเกมรับอยู่หลายครั้ง ได้ไป หก คะแนน ส่วนตัวสำรองนั้นก็จะเป็นแจ็คกิริชแทนที่สเตอร์ลิงนะฮะ สร้างความหวือหวาได้เล็กน้อยในจังหวะที่ไปกับบอล แต่ก็ยังเปลี่ยนให้เป็นโอกาสที่สวยไม่ได้เลยนะ ได้ไป หก คะแนน จอร์แดนแฮนเดอร์สันแทนที่เบลลิงแฮม คอยไล่บอลแดนกลาง แต่ก็ยังคงสร้างความแตกต่างได้อย่างไม่มากมายนัก ได้ไป ห้า คะแนน และสุดท้ายก็จะเป็นมาคัสแรชฟอร์ดแทนที่ซาก้า ยังแทบจะไม่มีโอกาสลงเล่นกับบอลมากมายนักในช่วงเวลาที่อยู่ในสนาม ได้ไป ห้า คะแนนในครั้งนี้ อาริซงเบเกอร์นายประตูของแดน Liverpool ได้เติมเต็มความฝันในวัยเด็กด้วยการลงเล่นกับทางทีมชาติบราซิลในฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย หลังจากที่เคยเล่นฟุตบอลโลกครั้งแรกในปี สองพันสิบแปด เจ้าของเสื้อเบอร์หนึ่งได้ลงเฝ้าเสาให้กับทางประเทศของตนในฟุตบอลโลกอีกครั้งในเกมที่ชนะเซอร์เบียไป สองต่อศูนย์ ณ เมื่อคืนที่ผ่านมา ผมตั้งหน้าตั้งตารอคอยมันนะ มันจะเป็นฟุตบอลโลกครั้งที่สองของผม โดยมันเป็นเรื่องของความมหัศจรรย์ ไม่มีอะไรเทียบได้ในการอยู่ที่นั่นในเวทีนั้นให้กับทีมชาติของคุณ การร้องเพลงชาติมันไม่มีอะไรเทียบได้ มันเป็นความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมที่ครอบครัวของผมอยู่ที่นั่นใกล้ๆกับผมอยู่ร่วมกันนะฮะ และคอยสนับสนุนผม มันคือความฝัน ความฝันวัยเด็กที่กลายเป็นความจริง ท่านี้ในฟุตบอลโลกที่รัสเซียเป็นเจ้าภาพเมื่อ สี่ ปีก่อนนั้น บราซิลพ่ายต่อเบลเยียมในรอบก่อนรองชนะเลิศ ซึ่งอาริซงก็หวังว่าผลงานในครั้งนี้จะดีขึ้น เรามั่นใจแต่เราเหมือนนักเตะ สองสาม คนที่เล่นในฟุตบอลโลกในปี สองพันสิบแปด และเรานั้นรู้ว่ามันยากแค่ไหนที่ได้มาอยู่ที่นี่ ลงเล่นเกมคู่แข่งแต่ละทีมมีคุณภาพ ความปรารถนาและความคลั่งไคล้คุณไม่มีพื้นที่ที่จะก่อความผิดพลาด ซึ่งคุณต้องอยู่ในจุดที่สมบูรณ์แบบ ถ้าคุณอยากจะชนะรายการนี้ เราเชื่อมั่นในคุณภาพของเรา เราไว้วางใจในตัวนักเตะ เราไว้วางใจในตัวของผู้จัดการทีม และเรารู้ว่าเสื้อเรานั้นที่สวมอยู่นั้นมีประวัติศาสตร์อยู่เบื้องหลัง เรารู้สึกแข็งแกร่งขึ้นเมื่อสวมเสื้อสีเหลือง ดังนั้นเราจะไปที่นั่นด้วยความมุ่งมั่นเต็มที่ และด้วยความรักในการเป็นตัวแทนชาติของเราในครั้งนี้ และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่มาฟังกันทุกคนครับ